นางชะลอเลยจี<ช>ไม่ใช่ค <c oughs> ใชครนางเบื่งน้องน้อยเพิ่งอ,อยู่นี่ <c oughs> แต่เราต้นขนมนต้นขนมกาบสบายดีและสวัสดีเด้อไปพี่น้องกันเบิร์ตสุขุสุคนเนาะบอกว่าชินในประเทศหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสซูซองมาบุญบานไปอีกแล้วเนาะ เมื่อนี่มาบุญกับปราจย์มาเตียงกันสิเดินทางเข้าไปบ้านยังประจันบ้านสร้างใต้โอ้บ้านสร้างใต้เนาะโดยสบายดีเนาะโดยเบื้องรถประจันหมายได้พ่อยเนาะคาใท้เนาะบ่ายได้เลยรถติดกล้วยโอ้คอยมุนโดยที่ได้ว่าพ่อใหญ่ใบรถได้ยี่ดอกเนาะเพราะว่ารถเพิ่นนะนักข้ากล้วยคากล้วยข้างในกอ้อัดคัดอันนีโอ้เนาะ ไ,ไปได้อย่างเนาะบมูห่าแล้วอ่ะอาย่าเสียดเสียด<อ>ขึ้นกล้วยอยู่นี่เลยเนาะกล้วยอยู่นี่เลยนึกกระนึกขายกล้วยอย่างเนาะซื้อกล้วย<ม>ปุ๊บปุเขาทางย่างคือเก่าทางย่างคือเก่าบ่มึนง,น,งมนี่แล้วข่อยรถข่อยพี่ตอนนั้นอ,อันนี้ถือว่าเพันรูดแล้วเหรอวะน,นี่เนาะตึ้มเลยตอนนั้นอันนี้ถือว่าเพันอ่าลบมันแด้หน่อยนึงเนาะหน่อยนึ่งไข่เน่ได้อืมไข่เน่หน่อยนึงอันนี้ ตอนนั้นโหดกว่านี้เนาะโหดกูนี้เลยแต่อยู่บ้านพ่อตู้ตาบอดบอกไอ้ที่ว่าใบจันที่เข้าไปหาเนี่ยเมนเนาะเข้าไปหาพ่อตู้เพิ่นอีกรอบนึ่งนี่เมนจะดีแต่ต่างประเทศเพิ่นส่งเงินมาให้เอ๊ดุนได้แหละใบจันไม่ได้เข่ามาเลยเนาะมันยากรอให้มันแห้งก่อนคือแบบนี้แต่ใครอยู่ก่อนีเนาะใครอก่อนตอนนั้นเนาะตอนนั้นอะโหดแห้งอย่างนี้เป็นเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าบ่ปานใด๋หนักหน่วงอยู่หนักแต่ว่าบ่ปานใด๋บ่บ่ซ้ําตอนนั้นเนาะตอนนั้นปนดตอนนั้นมันนักนวงนีนก็อยู่เมืองทโปนที่เก่าเนาะอนนี้ก็เมืองโปนติดกับเมืองน้องพี่ได้ติดกับเมืองน้องเลยนั่งบ่ได้มุ่งหน้ากับอยู่เนาะอ่าโดยโาตามลังกันมาเนาะอ่า อากาศมืดๆนี่บ่แม่นว่าคึ้มฟ้าคึ้มฝนบ่ทันว่าอากาศมันหนาวเนาะວ່າจารย์เนาะหนาวเนาะอือนสูงมันสูงอยู่ทางภูเขาเนาะใกล้กับนุนมิเนาะมืดเด้อพี่น้องอากาศยนๆยนๆหนาวๆนอนบ้านพัก2คืนกนอนบ่ค่อยเ็อิ่มปานดจารย์นี่มันบ่ลืเนาะ านี่เองหลลืนนอนก็คือว่าเว่เป็นรู้สึกโตเรื่อยๆบ่อยๆนะตอ้ยชะน้บ่อไเนาะมใสเนาะเกิดฝนก็คือบ่ได้ตกเนาะ่มใสน้าบ่อดีด้วย còn mận còn ngâm gì tuần tổn quế, tổn quế, tổn mận Nó mà phu gì đấy, phu đấy nhỉ, phu phu, sản phu đấy nhỉ, nha, và một số loại đang nữa, hàng anh, lộp quanh này, mít tê, tổn quế nó ở trên cây อ,ยอ,ยอ้ากข่วยเลยข้วยจนถึงน่านเลยเขียวลุ่ลำเลยเดี๋ยวมาปลูกแบบธรรมาชาติดีดีได้นี่นะปลูกแบบข้วยสุกคาเครือเลยเนาะนยิย่วเขานี่แหละกินดีกัได้เอ้าอาจารันได้รักนะว่าเราขี่มุย้ย <laughs> ขี่กมุ้ยเลยหน่งกมุ้ยกว้วยเลยนะข่ามันโอ้โหโอ้โหเขา่า น้ำเลยดีแดงครับเียมากใหญ่ยิ่งข่าวแน่นโอ้มันต้นนี่งามแท้ว่าจักรเนี่เขียวงามเลยดีนี่ยเป็นน้ำดินเนาะดิสีฟ้ากลับเข้ามาไปเข้าแถอนี้เพิ่นสิพูดเอา๋อเทวจักรเนาะพูดเอาเพิ่นบม่ได้เจ็บเกี่ยวได้ี่น้องเพิ่นสิพูดใช่ กระทาให้มันก่อยทุกคั้งเลยกับพูดแม่หมดนะาแปลว่าสาเหตุเป็นพูดนี่บางทีว่าอ่ามันอยู่สูงบ่หรือว่าจังไรเนาะสูงกับถ้าเจ็บเป็นก้อนกับเจ็บหักลงมากกับนักมันฉิมันฉิดมือยห้กูเกาเนาะคืออันนั้นแต่มิดมันลงมาเลยอืมเจ็บตาลงมาแม่แม่กอดหูไม่มือเลยตามือเลยส่งเป็นเจ็บแบบนี้ยังไงกูกัน อ่งพูดต้พูดแบบนี้ะเเดือตโสู้ยากเต้ยอ๋อต้องคือหมอกเทว่าจันไอ้ภูเขาบุกคอยเห็นเนาะนี่บุกคอยเห็นเดี๋ยเไาเดียวไปนี่มันหยุดมัวงมัวมหมอกเนาะหมอกยันหนาวเย็นเจอดเจอดนอนกลาคืนมานี่ยวันเนี พอได้อาบน้ำคืนก่อนนะมันหนาวแห้งเฮ้ย <c oughs> นอนบ่บเคยนอนอันนาอันบ้านพักเนาะอัน่านำอุ่นก็นมีอยุใส่บ่เปลี่นเคยใส่น้ำ <c oughs> อุน่นอ,อ๋อตัวนี้กันเนาะงามไม่ดีลองใช้ก่อน นั่งย uh, uh, ่านยวนนี่อ๋อตอลงอยู่แม่เจ้าอยู่ว่าเจ้ากรถเจ้ามัน4คนกับเคื่อน2ล้อวิโอ้รอดบ่เนาะจบาดนี่โอ้ยเนาะเดี๋ยวว่างถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกนเนาะพี่น้องเอ้ยเอ็ดรอดบ่จ ไหวกินต้มแล้วพี่น้องเลย <S <S อ่าลองมึงมาเตียงอันนี้สีคสส่คูณสี่โอ้สี่คูณสี่ไปได้แบบสบายเลยพี่น้องเลยอ่าเนาะต่างกันอ่าตอนนี้บาะเมินขึ้นมาอยู่อ่านอกอ่าหลดเนาะ มาออกมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องนะครับในส้มคักๆพี่น้องเไยอากาศนี่ก็เย็นอยู่นอกเลยเย็นเลยลีลงมาเตียงเขาก็ตามหลังมาพี่น้องคอยขี่ตามหลังกันเนาะห,หมอกขนัวขนัวทางนั้นป่ามันนี่ก,ก็งามเขียว เที่ยงกันสิมีลมใน,นเนอะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ข้างนอกมันลมเนอะต้องขอโทษขออภัยเนาะกายอยากให้พี่นอ้องไปส้มอ่ะบรรยากาศแบบธรรมชาติเนาะ อนนี้ก็น่าจะทอดบ้านยังสร้างใต้บอกยังชักย่างเนี่ยบอกบุญจำชื่อไม่ได้เนาะกุ๊บโอ้จะทอดบ้านอ่าประตูตาบ่อเนาะก็คือมีทั้งวันจันเนาะมันได้อาครับอ่าเงินจากพี่ใหญ่จะดีอ่าให้เขามาช่วยเดืออ่าประตูตาบ่อเนาะเดี๋ยวเราไปขอทานน่อพี่น้องอ่าบ้านเรากบ่บาบุญเคยเข้ามารอบหนึ่งแล้วเนาะ โดยมานี b b ảo ảo ่ก็เข้ามารอบซองแต่ว่าเข้ามาตอนนั้นน่ะถือว่าผลทางนี่ยากกว่านี้พี่น้องถือว่าอันนี้บ่ยากกว่านั้นเนาะแต่ตอนนั้นเนาะนี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบ่ฮอดสิบหลังคาช่างเนาะเปลี่ยนเฮียนซานแบบแบบเก่าอยู่

No อีกบมวกไก่ปาไในเนาะโอเคมาบุญกบับมาหอดมาถึงเป็นที่เหียบหอยแล้วเนาะพี่น้องเลยอตัวมืดคึมคึมเนาะตอนนี้เนาะโอ้ยมุงหนาเขือนของประตูเพิ่นพี่น้องเลยบ้านนี้กับบ้านหลังม่ใหญ่หรือพี่น้องมันจะหลังน้อยน้อยเนาะ น,น,น้องเนาะเหนาเล็กๆโอ้คนนี้แบบมีแข<ม>นกุดน้นนำตาบอดน้ำนี่เนาะบ้านนี้ก็ยังมีโขกเข่าอีกคือเก่าพี่น้องเลย าถึงเป็นที่ก็่งพ่อไอ้พี่น้องต้นหมวกผ้ากับปูสูงดีเนาะตั้งแต่สมัยนายบุญนี่ตั้งแต่ข้าวบุญท่านเกิดผมจักเบิ่งสูงดีบ้านบโใหญ่เนาะนี่กันเนาะพี่น้องเล็กน้อยก็เต็มอยู่เนาะบ้านนี้กันเป็นเคยได้กินขนมเนาะพม่งกันมาต้อนมาหับเลยพี่น้องเหอดแล้วพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องถ่ายคลิปบอกีกันหน้าเกิดหน้าหนุ่มเงี้ยปวดหักปุกจักจับจับโอ้ทางมันโยกขยอฮกเลยแลาวไงโหดก้นแต่ว่ายังดีกว่าตอนรอบนั้นเนาะทางอ่ะนะเป็นถุ่มไม้หน่อยมไหมถือว่าใครอยู่ตอนนั้นโหดดีเนาะกำนอนหมดเต็มอิ่มหมดเลยจะได้ไม่ปวดหัวจะได้บอ กินยานะบ่ยังดูหมูยากินหมูมีกันเนาะบริโภคมาครับหมบริโภคยาจำเตแต่ว่าตามจริงเข้ามาต้องพกยาโอ้เพื่อนบ่นอะหลังน้อยนาะนะเพื่อนบ่ไั่เห็นเรอย่างลงจากหันเลยอ๋อโอ้เมนดีดีบ่เดี๋ยวสิ่งยางไปเบิ่งก่อนเนาะเมนดีดีบ่เนี่ยด้วยด้วยุ้ยเนาะปลาที่โตอันนี้อย่างเล็กน้อยนะครับ เหล่าเข่าวะโอ้สูงดีเนาะการน้ำถั่วมั่วโอ้โหขบเข่านี่ก็ได้อยู่ประมาณอสามสิบเมตรพี่น้องเลยโอ้โหคนชูเป็นต่ยานลมลงมานี่ปุ๊บเนาะอากาศดีพี่น้องไงทั้งนี้นี่เราบวบุญอ่าว่าว่าเฮือนกินเมียนมั่เนาะเห็นมันลงมาจากกี่นี่เอเนาะลงมาจากนีนเมื่อกี้นี่ โอ้บ่แม่นเนาะกะมีมุงพน้อโอ้ม่นี้บ่เฮือนเนาะโอ้บ่แม่นเนาะมีมุงแต่ว่าเป็นเลาเข้าโอ้ทีนีมันมีนไดายนี่พี่น้องเลาพ่นนี่รุ่นะกายขึ้นพี่น้องหลังนี้ยังโบราณอยู่พี่น้องบายดีปเฮ็ดหยังอยู่บายดีโอ้เนาะเฮือนพี่น้อง นตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยแต่มึงจะเป็นอีกหมูบม่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนาะแต่บางหมู่บ้านนี่ปุ๊พี่น้องก็เผายังไม่สูงไงเนาะจนม้ากล้าขึ้นได่เงป่ะเทศนี้ได้เอาหมาบมันเนาะโอ้โหม้าก้าขึ้น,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 นได้นนพี่น้องขาสันน้นนะแบบย่านขึ้กันได้เนาะหลังนี่น็น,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 น่าจะเป็นเฮือนพี่น้องเลยอยู่ใหนไหนได้เนาะตก,ตกมาอยู่ไหนไหนได้เนาะ น,อนอ่อยู่กันทุกคนเน่ย๊ะพุ่นกับมีพี่น้องเลยอ,อยู่ตีนผู้ตีนเขาเลยเนาะบรรยากาศเลยอ๋อน,นี่เป็นเขาพี่น้องเลยเขาโอ้เขาโอ้คือหมากเย็บนเลยนีย่เป็นยังไงทีมัดนี่ดำลูกลือเนาะแต่ว่าแถวนี้นะเมันต้องตากพี่น้องไอ้เขาเ พราะว่าเป็นพูดเอาเนาะเป็นพูดเอาไปดิเห็ดกินยังเนอ น้สำสม้มโอ้อยู่กับไผ่นี่นะอยู่กับไผ่อยูู่้เดียวลูกเต้าด้วยะฮะ,อะโอ้ลูกเต้าเป็มาแล้ำเจ้าบาเม็นคนบ้านนี่ป้ะจ่ะโอ้ยเธอรงเรียนพวกโอ้มาอยู่พี่ เป็นคู่วะอือด,ดูดยเพื่นเพื่อนมาสอนนักเรียนเนาะอ่ะไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องโมเมนต์เพื่อนกลับมาหาทาั้งบาเตียงอีกก่อนนางชะลอเลจี <c oughs> ไม่ใช่คยนางเบิ่งน้องน้อยเพื่อนอยู่นี่ แต่รอต้อนขนมต้นขนมนี่น่าบุญเลยโบไรแต่ผมมีของฝวากของต้นบบได้บได้เนาะเพราะว่าเพิ่นกะเคยกินนะเฮ้ามาแล้วก็เคยมีของฝวากของต้นพี่น้องเลยแต่ผมมีแต่เพิ่นกะใกล้ๆคือเฮ้าตอนยังน้อยเห็นเนาะเราถาเราถาเมย์เนาะก็เมย์ไปตลาดก็เมย์ไปตลาดจะดีมากแตต้องมีขนมมาต้อนดีใจพี่น้องเลยบโบลายก็น้อยแหละเพราะน้ำจิ้นน้ำใจเนาะมาเตียงชื่อมาอยู่ มื้อนี้ก็พี่น้องเลยพี่น้องเพิ่นอยู่เนาะอืมผู้นางเียงกันทุกสโลเนาะใช่มีเสื้อผ้าเลยเนาะเสื้อผ้ากบ่มีใช่ได้ชนํามื้อนี้แลให้เพิ่นเลือกเบิ่งนํารถเฮานี่แหละแต่ว่าเสื้อผ้าที่ว่าอันติรถมาวนหลายบ่มีของเล็กน้อยเนาะมีผู้ใหญ่ตรงผู้ใหญ กให้เพลินไปเลือกบ้างเอาโดยโดยโดยไปใช่ไหายทั้งมาเตียงเพลินโดยเอาขนมโดยก็ต้มขนมมาแจกเนาะโดยโดยเนาะไปไปสบายดีพี่เนาะสบายดีเนาะเป็นแจกขนมน้อยก้อนบานโดยโดยอ่ะทังใดกะมาบุญก็จะไปเป็นมือกล้องหายทั้งมาเตียงกันเนาะโดยอ่ะนี่มาบุญก็ถ่ายบรรยากาศตามถนนหนทางให้เพลินพี่น้องนะครับได้ส้มบิ่งในกะถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยเนาะแต่ละเฮือนแต่ละหลังเนาะโดยกะ ยังเป็นบุหันอยู่เนาะแต่ละหมู่บ้านตามที่บาบุลได้ไปมาเนาะโดยสำหรับคลิปนี้เนาะ,ะบาบุญจะต้องขอลาไปพี่น้องไปแล้วเนาอะ,อะไปพ่อไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บาบุญจะต้องเอ้กันมาสวัสดีและสวัสดีด้เพื่อนพี่น้นองกันเบิดสกุจสกุลเนาะไปแล้วสวัสดี